สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี เมื่อสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าช่องสาวลาว มื้อนี้สนุกก็สิมารีวิวทางเข้าบ้านเนาะพี่น้องมาเบิ่งว่ายามฝนมันเป็นจังไดทางเข้าบ้านสนุกเนาะพี่น้อง ไปไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะพี่น้อง นี่แหละพี่น้องยามฝนก็สิประมาณนี่แหละทางเข้าบ้านสนุกกัน เปื้อเปื้อนพี่น้องเอ้ย โอ้ มื้อนี้ก็ น้องชายเพิ่นมาขับรถให้เนาะ โอ้พี่น้องทางเข้าบ้านสาวนุก โอ้ อ่ะตกเลย อ๋อพี่น้องเอ้ยน้ำเลิกแห้งอะไร เดี๋ยวค่อยขับไปเด้อค่ะเอื้อยมานะหันค่ะ
โอ้ เออ
โอ้พี่น้องเอ้ยทางก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องทางเข้าบ้าน กล้องก็สิสั่นเนาะพี่น้อง <laughs> สาวนุกใส่มือจับ ยามแลงพี่น้องตะเวนก็สิตกแล้วก็สิมืดแหน่เนาะ ยามฝนก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องอันนี้ยังว่าเที่ยวได้เนาะคันแม่นฝนตกอีกอะ สิกว่านี่ดอกพี่น้องทางกันเนาะ มันแห้งอะไรพี่น้องเอ้ย เพื่อนแห้งอะไรพี่น้องเอ้ย อันนี้ยังมาเที่ยวได้เนาะพี่น้อง คันแม่นฝนตกปีแต่เก่านะสนุกไปเวียงเนาะก็ขี่รถไถเนาะพี่น้อง โอ้ทาง ก็จะขี้ตมเลยเนาะ นี่เป็นเข่าเพิ่นแหละพี่น้องเพิ่นดำเนาะ นี่ก็ไร่อ้อยเนาะพี่น้องไร่อ้อยเพิ่นนั่นแหละเพิ่นปลูก แหละทางไปบ้านสนุกสิประมาณนี้แหละพี่น้อง ทางไปบ้านหัวยางแหละอันนี้ สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ทางกะ มีหยังทำไผเห็ดหยังอันนี้
ครับ
<laughs> ไผมาเห็ดลิ้นน้อยๆนั่นนี่ ยามฝนเนาะพี่น้องอันนี้มื้อนี้แดดเนาะ มื้อนี้แดดนะมาทำมื้อนี้ มื้อนี้แดดเนาะน้องชายเพิ่นว่าอีแม่เกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าว เออเต็กไปเลี้ยงงัว
โอ้ อีแม่จะเกี่ยวข้าวแหละเนาะพี่น้อง นี่แหละทางบ้านสนุก มื้อนี้ก็ ไม่ได้เปื้อนปานใดเนาะพี่น้องก็ยังพอไปได้อยู่เมื่อวานนี่เปื้อนแห้งอะไร อันนี้ก็สิเป็น ไรอ้อยอะไรพี่น้องเพิ่นดำกวาดข้าวใส่เนาะแถวนี้ ทาง มันเป็นทุ่งนาเนาะพี่น้อง ทุ่งนาเพิ่นแหละแถวเป็นทางเนาะ ก็ไกลเติบอยู่พี่น้องประมาณสามสี่ลักผมจักเลยเนาะ แต่ทางบ้านสนุกฮอดทางใหญ่เนาะ มื้อนี้ก็ได้น้องทรายมาเป็นบอยขับรถให้เนาะพี่น้อง <laughs> ทางก็เปื้อนแน่แน่เนาะ โอ้ โอ้พี่น้องเอ้ยนี่แหละทางพี่น้อง อันนี้ก็มันก็ยังดีแน่เนาะ ก็สองซัมเมอร์แห้งเที่ยวบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย ทางไปบ้านสนุก โอ้ เปื้อน ก็ มีแต่ขี้ตมอะไรพี่น้องทางกับเปื้อนเปื้อนโอ้ โอ้สิบลงน้องนี่บ่ โอ้โอ้โอ้ถ้าพี่น้องเอ้ย เตลิดซ้ายเตลิดขวาเลย โอ้เนาะ ทางก็ได้ ใครตั้งที่น่าใส่หันน่ะ เขาตั้งที่ถมดินบ่หรือว่าไง
โอ้เขามือครับ
พี่น้อง ธรรมชาติกัน ประมาณนี้แหละพี่น้อง มีแต่ป่าไม้พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็สิเป็นป่าติ้วหั่นแหละ แคมทางก็มีแต่ป่าไม้แหละพี่น้องหั่นเลยทางเข้าบ้านสนุกเนาะ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เพิ่นแห้งมื้อนี้เนาะ ข้าวก็ออกลายเลยพี่น้องข้าวเขาก็ได้ กล้องก็สั่นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอยู่เนาะ ใกล้สิฮอดบ้านแล้วแหละพี่น้อง ทางมันเป็นขลุกคุกคิกเนาะ ทางก็บ่ได้งามดอกพี่น้องเอ้ย ทาง นี่แห้งแล้วพี่น้อง ใกล้สิฮอดบ้านสนุกแล้วแหละพี่น้องเอ้ย วิทย์ของทางหน้านี่ก็ฮอดแล้วเนาะ นี่มีอย่างไรพามาเบิ่งทางเข้าบ้านนี่แหละ <laughs> นี่ก็รถ งานกันเนาะพี่น้อง ใกล้สิฮอดบ้านแล้วแหละพี่น้อง มันเป็นเพื่อนคนเนาะแคมทาง มันไม่เดือนนี่พี่เนาะ ป่าไม้ก็ยังไล่พี่น้องแคมทาง อันสนุกเนาะ ใกล้สิฮอดหมู่บ้านแล้วแหละพี่น้อง วิทย์ของตอนนี้ก็ฮอดแล้วพี่น้อง ที่โค้งตัวนี้ก็ฮอดแล้วทางวันสนุกเนาะ แต่ปางใหม่แถวทาง ทาง เดี๋ยวเห็นหลังคาเฮือนแล้วพี่น้องใส่สิฮอด สิฮอดบ้าน ฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้สั่นเลยค่ะ
อืม
สั่นนิดๆๆนะ โอ้ฮอดบ้านก็ ทางบ่ได้งามเบิ่งทางก็เด้อ อึด ทางบ่ได้งามเด้อ ลาดเทิบลาดเทิน ฮอดบ้านแล้วเนาะพี่น้องสิเป็นบ้านสนุก แต่ยังบ่ได้ฮอดเฮือนสนุกดอกพี่น้องพู้นเฮือนสนุกอยู่ทางใต้พู้นเนาะ พู้นแหละ
ไปพี่บ่
อันนี้มันสิมีทางสองแยกเนาะบ่ไปทางพี่ อันนี้เป็นทางแยกแยกลงทางพี่ก็แยกลงไปทางเฮือนสนุกเนาะแต่สนุกบ่ได้ไปเพราะว่าทางมันเปื้อนเนาะไปบ่ได้ก็เลยเที่ยวทางนี้เนาะพี่น้อง แต่ในทางใต้ทางนี้ โอ้ยตะเวนเหลื่อมตาแล้วแดด บ้านคนเนาะพี่น้องสองปากทางเนาะ ข้างเบื้องนี้ก็มีบ้านคน มีสองข้างเลย โอ้ย และเฮือนสนุกลงทางใต้พุ่นพี่น้องโอ้ ลาดตีน กำลังหอดเฮือนแถวทางเหนือเนาะ ทางลงทางใต้ ใกล้สิหอดเฮือนสนุกเลยพี่น้องทางไปเฮือนสนุกก็สิเป็นทางหน้าเด้อเนาะ นี่เขาทางไปเฮือนสนุกแล้วพี่น้องอันทางลงไปนี่ก็สิลงบันใต้เนาะอันนี้ก็สิแวะเฮือนสนุกเนาะสิขึ้นมาแคมป์วัดนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าทางนะเขาไปบ่ได้เนาะมันเปื้อนแฮงเนาะสนุกบ่ได้ไป แต่ทางนี้ก็เปื้อนคือกันพี่น้องเอ้ย เปื้อนมีแต่ขี้ตม ตมเต็มพี่น้องเอ้ย เลิศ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 หอดแล้วหอดบ้าน เด็กน้อยเล่นวิทยทางเนาะ หอดเฮือนสนุกแล้วบ้านนี้พี่น้อง อันนี้อันนี้ก็จะเป็นเฮือนสนุก มาแล้วเป็ดไก่ก็อยากเหงื่อแล้วพี่น้อง พี่น้องสำหรับคลิปนี้สนุกกสิคอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามเด้อเพื่อเป็นกำลังแห่งเชียร์แห่งใจให้สนุกได้เห็นคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้อง สนุกก็ขอขอบบุญขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามแล้วก็หับเบิ่งหับชมคลิปสนุกแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้อง ไปเด้อพี่น้อง สบายดีสวัสดี